สำนักงานการท่องเที่ยวไต้หวัน กระทรวงคมนาคม ได้เข้าร่วมงาน เที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกครั้งที่ สามสิบ เพื่อกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวชาวไทย เดินทางท่องเที่ยวไปยังไต้หวันมากขึ้น ในช่วงไตรมาสที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้ นอกจากนี้ อาเล็กธีรเดช เมธาวรายุทธ ได้มาร่วมรับชมภาพยนตร์สั้นไต้หวันมะ ไต้หวันหน้า Go With Me ที่ได้นำเสนอเรื่องราวตัวละครเวฟที่ค้นหาตัวตนของตนผ่านการเดินทางท่องเที่ยวไต้หวัน และพาทุกท่านได้รู้จักและร่วมสัมผัสกับความงดงามของธรรมชาติในไต้หวัน อาหารเลิศรส วัฒนธรรมที่โดดเด่น และความอบอุ่นของคนไต้หวัน บอกเลยว่าพิเศษมากๆค่ะ
就是我们除了有今天这个呃，我们跟这个坤阿来给跟粉丝的这个互动会之外，我们其实台湾馆还有很多精彩的活动，包含我们有这个来自苗栗、来自台东、来自嘉义的县政府，那还有我们的饭店业、主题乐园、休闲农场都会在这边带来最新的旅游资讯。那当然，另外就是最重要的是说，如果民众呃有在任何的旅行社有购买这个旅游配套或机票的话，也可以来我们现场来兑换我们的行程赠品。那我们在其实，在我们旁边还有我们的这个鸡蛋糕的试吃，然后也还有我们这个宫庙的线上求签。那另外就是我们在 D I Y 区也有很多精彩的 D I Y 活动。那我们这一次也特别带来了这个有世界冠军的这个竞技啦啦队来到现场做文化表演哦。所以我们还有一天半的时间，我们非常欢迎所有的泰国民众赶快来台湾馆来参观。
ค่ะก็คือ
ก็เมื่อกี้คุณซินดี้ก็พูดว่า
แปลเลย
ว่าอะไรครับ
อ๋อค่ะ
ยาวมาก
ในกิจกรรมงาน ที ไอ ที เอฟ นี้นะคะ ก็คือนอกจากการที่เราได้เตรียมทีมจากทางไต้หวัน ไม่ว่าจะเป็นเอ่อหน่วยงานราชการจากทางไถตงเหมียวลี่ แล้วก็จายี่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการท่องเที่ยวไต้หวันแล้ว เรายังได้เตรียมเอ่อการสำหรับคนที่มาซื้อของในงาน ไม่ว่าจะเป็นตั๋วเครื่องบินหรือว่าทัวร์ค่ะ สามารถมาแลกรับของที่บูธของการท่องเที่ยวได้ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะสำหรับใครที่อยากจะร่วมกิจกรรมสนุกๆเราก็ยังมีโซน ดี ไอ วาย ให้เรามาลองทำกันได้ และยังมีขนมไข่ที่เตรียมมาจากฝั่งไต้หวันมาให้ทุกคนมาลองชิมกันได้ค่ะ ก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนมาร่วมงาน ที ไอ ที เอฟ นะคะ
刚刚我们也介绍过了，就是哦，我觉得我们今年想要介绍说，因为我知道呃泰国人很喜欢到呃很喜欢就是到不管是去香港或是去台湾都很喜欢去拜拜，所以我们今年特地跟这个高雄的。
这个宫庙合作，我们把这个呃高雄的这个镇海宫请过来，所以我们有一个线上求签的体验，所以也欢迎民众可以去体验这样。
ค่ะก็คือเราเข้าใจว่าคนไทยอะค่ะเป็นแบบว่าสายมูค่อนข้างเยอะเราก็เลยแบบว่าได้เชิญพระเอ่อวัดมาจากทางไต้หวันเลยอะค่ะมาไว้ในบูธของเราให้เราได้ลองมาสักการะมาเสี่ยงเซียมซีดูมาลองแบบเล่นสนุกดูค่ะสำหรับใครที่แบบมีคำถามหรือว่าอะไรก็ยังสามารถที่จะลองมาเล่นดูได้ค่ะที่บูธของเรา
当然，就是除了这一天半的时间，我们如果有跟任何的旅行社购买去台湾的旅游配套或是机票，都可以来我们台湾馆来换行程赠品之外，那我们持续也针对自由行，我们有这个台湾的 Lucky Land 的 campaign，就是你可以呃抽五千块的住宿券，或是五千块的这个呃 iCash 或者是悠游卡。那另外针对团体旅客，我们其实也持续的在跟不同的旅行社合作，然后我们就是用广告费用来分摊他们的方式，然后来呃呃支持他们来提供更优质的旅游配套给泰国民众。
ค่ะก็คือนอกจากในงาน ที ไอ ที เอฟ ที่ว่าถ้าเรามาซื้อทัวร์หรือว่ามาซื้อตั๋วในงานนะคะสามารถมาแลกของที่ระลึกได้สำหรับ เอฟ ไอ ที ถ้าเดินทางไปที่ไต้หวันสามารถไปลุ้นตั๋วไต้หวันลัคกี้แลนด์มูลค่า ห้าพัน เอ็น ที ดี ได้ค่ะและสำหรับกรุ๊ปทัวร์นะคะที่เดินทางไปไต้หวันจริงๆเรามีงบสนับสนุนสำหรับบริษัททัวร์ว่าสามารถที่จะมาแชร์ budget ต่างๆเพื่อที่จะมาทำตัวโปรแกรมให้มีความพิเศษมากยิ่งขึ้นให้กับคนไทยค่ะ
呃，其实从我们上个礼拜我们宣布他是我们的代言人之后，其实我们就遇到好多，不管是旅行社也好，或者是像我们这几天在旅展，好多民众都跑来跟我们说，他们非常喜欢阿雷，然后呃，觉得阿雷是非常适合来担任我们这个台湾观光的代言人哦。那当然我们知道说阿雷他本身有非常多这个精彩的这个电视作品之外，那他的形象也很好，然后人也非常的 nice，很温柔，然后也非常就是 fit 我们台湾观光想要带给人的形象。那当然，另外就是他自己本身也很喜欢旅游。那他之前其实在担任我们代言人之前，也去过台湾很多次。然后呃，对台湾的景点也好，美食也好，或者是呃文化也好，都有很多的了解。所以我们相信可以邀请他，然后以他用他最自然、最真挚的方式来跟他的粉丝介绍台湾的美。
ค่ะ
ซีดีบอกว่าไม่มีใครหล่อเท่าผมอีกแล้วเออแม้ได้อันนี้
อุ้ย แต่เขาพูดยาวมากเลยนะ
รอเล่น
มีส่วนค่ะนิดนึงแล้วก็ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วอะค่ะที่เราได้เปิดตัวอเล็กมาเป็นอันนี้เป็น ambassador ของเราอย่างเป็นทางการนะคะก็ได้รับ feedback ไม่ว่าจะเป็นบริษัททัวร์หรือว่าคนทั่วไปที่ได้มาในงานเขาบอกว่าคุณอเล็กเหมาะกับการท่องเที่ยวไต้หวันมากแล้วนอกจากนั้นนะคะก็คือคุณอเล็กเป็นคนที่มีภาพลักษณ์ที่ดีอยู่แล้วมีแบบว่าความก็คือสามารถทำให้คนรู้สึกว่าอบอุ่นใจได้แบบเวลาได้อยู่แล้วเป็นคนที่ชอบการท่องเที่ยวอยู่แล้วและ ยิ่งกว่านั้นก็คือมีความชื่นชอบในความไต้หวันอยู่แล้วแล้วก็อาทิตย์ที่แล้วก็ได้ไปที่ไต้หวัน มาเหมือนกันที่หมาจูค่ะก็เลยคิดว่าถ้าได้คุณอเล็กมาเป็น brand ambassador ของเราอะสามารถที่จะ ให้คุณอเล็กอะสามารถที่จะมาแนะนำการสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆ ให้กับคนไทยได้ได้รู้จักได้มากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ย
ดีใจมากครับผมแล้วแล้วส่วนหนึ่งก็เป็นคนหนึ่งที่เล็กเป็นคนที่ อันหนึ่งคือชอบท่องเที่ยวอยู่แล้วเล็กไปไต้หวันมาหลายรอบมากแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ที่ทางไต้หวันติดต่อมาก็รู้สึกดีใจ ดีใจแล้วก็แล้วก็ตัวเราเองอ่ะเล็ก เป็นคนที่เรียกว่า ไม่ใช่แค่ไต้หวันอย่างอย่างที่ไทยอ่ะเล็กเองก็มีหลายๆครั้งที่แบบอยากจะพาคนไทยไปเจอในที่ที่แบบ คนไทยไม่รู้จักเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นพอพอเล็กได้รับเลือกเป็น brand ambassador ของไต้หวันเนี่ยเล็กเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เคยเราก็เคยพาเล็กเคยเล็กเคยถ่ายคลิปที่ไต้หวันมาหลายรอบแล้วแล้วเล็กรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆมันมีอีกหลายที่เลยนะที่ในไต้หวันที่คนไทยไม่รู้จักแล้วก็แล้วก็เล็กว่ามันน่าสนใจอยากให้คนไทยลองไปดูที่เที่ยวอื่นบ้างที่ไม่ใช่ไทเปหรือว่าที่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 ตอนนี้คนไทยรู้จักกันหมดแล้วอาจจะไม่ได้ไปแค่ครั้งเดียวลองไปหลายๆครั้งครับผมแล้วจะรู้ว่าไต้หวันมีอะไรมากกว่าที่คิดเอ่อสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกเลยครับผมคือคนไต้หวันน่ารักมากอย่างครั้งล่าสุดที่เล็กไปมาเล็กไปคนเดียวไง แล้วก็เลยเลยเลยมีโอกาสได้แบบ คลุกคลีกับคนไต้หวันบ้างอะไรเงี้ยเพราะปกติไปกับเพื่อนไปกับครอบครัวเราก็จะอยู่แต่กับแก๊งของเราไงแต่พอไปคนเดียวแล้วเลยมีโอกาสได้ได้แบบ ได้ได้ใช้ชีวิตได้ได้พูดคุยกับคนไต้หวัน ก็เลยรู้สึกโดยที่เขาไม่รู้นะว่าผมคืออเล็กธีรเดช เออก็เลยก็เลยแล้วแล้วเขาก็แบบแต่เขาก็คอยช่วยเหลือคอย คอยแนะนำแบบเวลาถามทางเขาแบบเขามีใจที่แบบ ตั้งใจบอกทางให้เราไปได้ถูกต้องจริงๆไม่ใช่แค่แบบอ๋อไปทางนี้ไปทางนี้ไม่ใช่แค่นั้นนะแต่เขาแบบอ๋อไปตรงนี้ไปตรงนี้ไปตรงนี้เขาพยายามพยายามช่วยจริงๆก็เลยรู้สึกว่า เออเราเราไม่เคยเห็นคนไต้หวันน่ารักขนาดนี้มาก่อนก็รู้สึกประทับใจมากครับใครที่กำลังหาที่เที่ยวอยู่นะครับผมเรียกว่าไต้หวันตอนนี้เป็นอีก destination หนึ่งที่น่าสนใจมากๆแล้วก็เติบโตเร็วมากๆด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้น ใครที่ตอนนี้กำลังเอ่ออย่างที่บอกหาที่เที่ยวอยู่นะมาเดินที่งานนี้ก่อนก็ได้ ที ไอ ที เอฟ นะครับแล้วก็มาแวะ เยี่ยมเยียนที่บูธไต้หวันของเราเพราะว่ามีกิจกรรมให้ทำด้วยมีของรางวัลด้วยแล้วก็มี อย่างที่บอกยกวัดจากไต้หวันมาเลยใครอยากมูในงานก็มีให้มูนะ สำหรับจริงๆสำหรับใครที่กำลังหาที่เที่ยว ขอแนะนำไต้หวันจริงๆครับ